สวัสดีค่ะ เกดจากเพจที่ดินสวยๆในราชบุรีนะคะ วันนี้นำเสนอที่ดินแปลงเล็กค่ะ สองงานนะคะ อยู่เขตตำบลบ้านเลือกค่ะ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ ที่ดินแปลงนี้จะหน้ากว้างแค่ สิบสอง เมตร แต่ลึกนะคะ ลึก ลึกนี่เข้าไปไม่ถึงด้านหลังค่ะ มันรก ติดถนนสาธารณะด้านหน้านะคะ หันหน้าทางทิศตะวันตก ถนนเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันตกค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ในที่ค่ะ จะยาวเป็นผ้าขาวม้านะคะ นี่ถนนรถเข้ามาเนี่ยค่ะ ถนน ติดถนน น้ำไฟพร้อม แถวนี้จะโซนนี้จะเป็นหมู่บ้าน นี่นะคะ ติดถนนสาธารณะเข้าออก มีหมู่บ้านเยอะค่ะตอนนี้ ที่สำคัญคือมีต้นกระจงค่ะ ใหญ่มาก ร่มรื่นดี หลายปีค่ะ ตัวใหญ่ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยว เพื่อนบ้านกำลังสร้างบ้าน หน้ากว้างพอๆกับข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ เน้นยาว พื้นที่น้อยแต่เน้นยาวนะคะ หน้าแคบแต่เน้นยาวค่ะ สองงานค่ะ เสนอราคาที่ล้านสองนะคะ ต่อรองได้ค่ะ ด้านหลังไม่สามารถเข้าไปค่ะ มันรก เลย เดี๋ยว เดี๋ยวได้หน้าโฉนดแล้วจะลองวัดระยะยา เอ่อ ระยะความยาวให้นะคะ นี่ค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ในที่นะคะ หูกระจง ใหญ่มาก สนใจเยี่ยมชมพื้นที่ได้นะคะ